สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZGDM นะคะ วันนี้เราก็จะ ไปทำตามคำขอ แต่จะมาอธิบายเรื่อง คนที่ขอให้เล่นโหมด A E I O U อ่ะ ที่ไม่ได้เล่นให้ก็เพราะว่า เราไม่มีนะคะ ในเครื่องเราตอนนั้นมันไม่มีโหมด A E I O U เราก็เลยไม่ได้เล่นให้นะคะ ส่วนคนที่ถามว่า เปิดหน้าเล่นได้ไหม
เปิดหน้าว่าซาน555
ก็อยากเปิดนะคะ แต่ว่า เรายังไม่มีงบประมาณ เราใช้มือถือเครื่องเดียวอัด มือถือเครื่องเดียวตัด แล้วก็มือถือเครื่องเดียวลง เราก็เลยไม่รู้ว่า จะเปิดให้เห็นหน้าตอนเล่นด้วยยังไง ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เปิดหน้าให้ดู สำหรับวันนี้ก็จะไปทำ ตามคำขอ ของคนนี้เลย ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม เพราะว่าลองทำมาเยอะมาก แต่คือหาคายากมากทุกคน ตอนนี้เราก็เปิดเลขห้องซูมอยู่ จะมีใครเข้ามาเพิ่มไหม นี่เข้าหัวล้อ อ่ะ เราจะไปกัน3คน ชื่อคุ้นๆน่าจะเมื่อวานแหละ เพราะเมื่อวานก็เล่น โห เมื่อมากับบอทได้ขึ้นป้ายเลยทุกคน เชดขอแอคหน่อยละกัน <laughs> นานๆทีจะได้ขึ้นป้าย โห น้องบอทเต็มเลย เฮ้ย คนนี้ไม่บอทนะ คนนี้ตึงอยู่นะ ไม่บอทนะ จุดที่จะลงวันนี้ก็น่าจะเป็น โรงไฟฟ้าไหม โรงไฟฟ้าดีกว่า น่าจะมีค่ะ ในความคิดนะ แต่ไม่รู้หรอก เพราะว่า เป็นคนที่ลงที่เดิมๆ ลง ในแมปที่เดิมๆ ไม่เคยย้ายไปไหนเลย โห แมปนี้คนเยอะอยู่นะ เราจะเจอคาไหมเนี่ย เอาน้อน น้อน อย่ายืนแบบนี้สิ เดี๋ยวโดนยิงนะ โหมีคนเสียชีวิตแล้วทุกคน ว้าย คุณครูทักมา ว้าย กดผิด ไม่เอานะเด็กๆ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย โห ทุกคนตอนนี้เราได้ M60 คู่นะ ไม่รู้จะเอามาทำไม อยากได้คามากกว่า ก็คือคาที่จะเล่นก็น่าจะเป็นคาของแต่ง เพราะว่ามันเล่นง่ายกว่านะคะ ถ้าน้องๆเจอคาก็ เราต้องเปิดไมค์คุยกับน้องเขาแล้วแหละ แต่ไม่กล้า เพราะว่ากลัวมัน ตัดคลิปไปอ่ะ โห น้องบัตรสเต็ปอย่างดี เราก็ไปตามหาคากันทุกคน อุ้ย
โอ้ เครื่องคิดเลขค้าง
โห ทุกคน อุ้ย เจอกระสุนนะ แต่ว่าไม่เจอคา ตอนนี้ก็คือเราจะต้องไป ชำแหละน้องบอทดูดิมีอะไรมั่ง น้อน ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ โห เบอร์2ไปไกลเพื่อนจ้าง ไม่กลัวเหรอ อุ้ย มีคนทำลายน้องบอทเรา เฮ้ย มีนะ คือก็ มายิงบอทล้วนๆ ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็ได้อัดคลิปอะเนาะ รู้แหละว่าไม่มีใครอยากดู คนยิงบอทหรอก แต่ มันจำเป็น น้องเขาเพิ่งสร้างรหัสใหม่ ไม่อยากเตะน้องออกด้วย น้องออกจะน่ารัก โอ้ทุกคนหาคาไม่เจอ หาคาไม่เจอทุกคน ว่าแล้วไง มันหายาก คือลงมาทดสอบ 2-3 แมปแล้วไม่มีรหัส อุ๊ย รหัสวาซัน มีแมปหนึ่งนะที่ลงมาแล้วก็เจอแหละ แต่เจอท้ายเกมอะ เหลืออีกคนนึงจะชนะแล้วอะ คือไม่รู้จะเอามาทำไม แต่ตอนนั้นก็เอานะ เอาแล้วก็มาตายเขา หาไม่เจอ ทุกคน ทำไมมีแต่เพื่อน มีแต่คนไปไกลจัง ดูดิ 500 โอ้โห ทิ้งเราไว้คนเดียว เราหาคาไม่เจอทุกคน ทุกคนเราจะได้เล่น อุ๊ย นอน ไม่ยิงดีกว่า ไม่เอา เราจะไม่ต่อสู้กับเธอ เราจะไม่ต่อสู้กับเธอ เธอช่วยเราหาคาหน่อยได้ไหม พูดกับบอท พูดกับ GM คานี่มันมีซื้อปะ ไม่น่าจะมี อุ๊ย เราไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนปืน อย่าทำแบบนี้กับเรานะ ส่วนมากคามันอยู่ที่ไหนอ่ะ ไม่มีกล่องศพ โห เพื่อน เราสัญญาว่าถ้านายตาย เราจะไม่ชุบ เราหยอกเล่น ตะกี้ชื่อน้องบอทขึ้นด้วยแหละว่ายิงหัว เป็นบอทจริงปะเนี่ย บอทแกล้งหรือเปล่า AK ตรงนี้ โอ้นอน ตั้งไกล เดี๋ยวนะ เราว่าไม่น่าจะบอทแล้วแหละ น้องเขาน่าจะเล่นเป็น แต่ว่าน่าจะสร้างรหัสใหม่เฉยๆมั้ง เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ตายแล้ว โอ๊ย อ้าว มันตามมาลาไปถึงนี่ เอาไปกินซะ มีใครให้เราไหมน้อน โอ้ทุกคน ก็คืออยากได้ค่ะ ถ้าไม่มีคาให้นะ จะเล่นอะไรดี เป่าหนึ่งไหม เป่าหนึ่งทั้งเกมอะไรเงี้ย ออกความคิดนโยบายไปใช่แล้ว มีคนทำไหมยัง นี่ไง ก็คาดว่าจะไม่เจอคานะคะ แล้วก็ เอาของออกก่อน แล้วก็เปลี่ยนกระเป๋า เปลี่ยนไม่ได้ เอาออกอีก เก็บกระเป๋าหนึ่ง โอเค เป็นเกมที่ท้าทายอีกแล้ว โอเคทุกคน กระสุนอย่างละ2เอาดี จะรอดไหม เป่าหนึ่งทั้งเกม ชุบเพื่อนนี่ไหมทุกคน สงสารไปชุบดีกว่าเนาะ ให้เพื่อนได้เล่นมั่ง เบอร์2นั้นก็ไปไกลเกิน อ้าว นั่นเรียบร้อย เรียบร้อยครับ จากจะชุบคนเดียวได้ชุบ2ครับ เรียบร้อยครับ โหนอนเอ้ย ก็ เหลืออีกคนนึง อุ้ย เฮ้ยตัวนี้เหนียว ไม่ ข้าจะเล่นกระเป๋าหนึ่ง ไม่ เอากระเป๋าหนึ่งข้ามา กระเป๋าหนึ่งข้าอยู่ไหน ไม่ โอ้ทุกคน มันยากอ่ะ มันไม่ให้เล่นอ่ะ มันต้องรีบออกปะ เฮ้ย เป่ากูไม่เล่นเป่า3ไง จะเล่นเป่าหนึ่ง ขอโทษที่พูดคำหยาบนะ คือมันโมโห นะ <laughs> โอ๊ย ขำ โอเค เพื่อน ทำไมดีอ่ะ เปลี่ยนกระเป๋าไม่ได้อ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ๊ย โอ้ ทุกคน ไม่ เราจะต้องไม่เก็บกระเป๋าเองปะ ต้องมา กระเป๋า โอเค ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตอบ พูดคำหยาบ โอ้ ปาวัน เฮ้ย เฮ้ย เธอมันตึง ไม่ตึง น้องบอทนี่หว่า โธ่ ตกใจหมด โอเค เรียบ เอ้ย เพื่อน นายยังอยากเกิดอยู่ไหม โอ้ วงแค่นี้นายไม่ต้องเกิดแล้ว โอ้ เดี๋ยว ดูเชิงตึงอยู่นะ เชิงตึงอยู่นะ หุ้ย นี่แหละนะที่เขาว่าลงมายิงบอท วงสุดท้ายบอทก็จะเยอะนิดนึง โอ้โห ฆ่ายากเหมือนกันนะเนี่ย กระสุนจะหมด เราต้องมาล่ากระสุนจากน้องบอท สรุปก็คือคลิปนี้ เป็นคลิปเป่าหนึ่งทั้งเกมนะคะทุกคน เพื่อนน่าจะไวเลย เฮ้ย นี่ไง ตัวสุดท้าย บูยา ก็ จากจะไปทำคลิปค่ะตามคำขอนะคะ ปรากฏว่าหาคาไม่เจอ ก็เลยเป็นคลิปใหม่แทน นั่นก็คือคลิปกระเป๋าหนึ่งทั้งเกมนะคะ อาจจะไม่ทั้งเกมแต่ก็ถือว่าได้เล่นกระเป๋าหนึ่งนะ คะ
Chegou a hora, solta o chegou a hora, solta o som.
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย นะ
Chegou a hora.
ขออภัยในเสียงสะท้อนในคลิปนะคะ